สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Nam Nuea ก็มาอยู่กับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงอีกหนึ่งท่านนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกท่านหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าประทับใจกับผลิตภัณฑ์นี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Target นั่นเองค่ะ และท่านที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะประยุนติสาค่ะ
นะคะ พี่ประยูนเนี่ยชื่อเล่นว่าชื่อพี่เม่นะคะ พี่เม่เนี่ยเมื่อก่อนมีปัญหาอะไรคะพี่เม่ถึงได้เลือกผลิตภัณฑ์ Target ค่ะ
กับปัญหาเรื่องตา
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องตา
มันมองไม่ชัดไงคะพอเราเห็นดวงไฟมันจะเป็นรูปดาวกลางคืนนี้
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่แว่นไม่เห็นเลย แต่ก่อนต้องใช้แว่นตลอด
อื
แม้แต่เวลานอน
ม
เพราะว่าลืมถอดแว่น
อืม ลืมถอดแว่น <laughs> นะคะแล้วทำไมใครเป็นคนแนะนำคะให้แบบว่าลองทาน Target ดูว่า Target ช่วยในเรื่องของดวงตาคะพี่เมฆ
อ๋อ พี่นวลค่ะพอดีเรามีปัญหาเรื่องตาบอกยายทำไมไม่เอา
อืม
Target ไปกินดูล่ะ ก็เอามาลองกินกล่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็เอ๊ะใส่แว่นไป มันทำไมมันเอียงเอียงอะไรเงี้ย เพราะว่าใส่แว่นแล้วมันมองไม่ชัด
อืม
ถอดแว่นชัดกว่า
ค่ะ
สงสัยเป็นกระ
ค่ะ
Target แง่เลยยายว่า
อ๋อ
ก็เลย ก็กินหมดไปกล่องหนึ่งก็ไม่ต้องใส่แว่นแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วแว่นที่ตัดมาราคาเท่าไหร่คะ
2,500ค่ะ
ตัดแว่นมา
ยังนอนนอนอยู่บนโทรทัศน์ตอน
<laughs> แว่นตอนนี้ยังนอนอยู่บนโทรทัศน์อยู่เลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะท่านคะ
แต่ก่อนต้องติดแว่นตลอดค่ะ
ต้องติดแว่นตลอดเวลาอ่านหนังสือก็ต้องใส่แว่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม้แต่มองแค่
อืม
ไม่กี่เมตรนี่มองเห็นไม่เห็นหน้าละ
แล้วใน
จะมัวไปหมด
แล้วในเรื่องของการขับรถกลางคืนล่ะคะพี่เมฆ
ไม่เห็นเลยถ้าไม่ใส่แว่นแต่ก่อน
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ
ขับได้แล้วค่ะ
ขับได้เลยสบายเลยใช่ไหมคะแล้วเวลาเรามองออกไปเห็นแสงไฟก็ยังเป็นรูปดาวอยู่ไหมคะทุกวันนี้
ได้ ใช่ค่ะ ก็เป็นแต่ก็ดูชัดขึ้น
ดูชัดขึ้นเลย
ค่ะมองเห็นระยะ 50 เมตรนี่มองเห็นได้
มองเห็นได้เลย
แต่ก่อนไม่ได้
เมื่อก่อนมองเห็นก็จะเป็นแค่ภาพลางๆใช่ไหมคะเอาแล้วพี่เมฆมีวิธีการทานแบบไหนคะ
ใช่ค่ะ
Target
ก็ เขาให้ทานก่อนนอนแต่ไม่รู้ว่าพี่ตื่นมาพี่ก็กินเลย ก่อนตื่นมาก็กินทากินสารอาหารก่อนมีอะไรพี่ก็จะกินกินกิน
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ด้วย Target ด้วยอีกหนึ่งชนิดนะคะทำไมพี่เมฆถึงประทับใจมากๆกับผลิตภัณฑ์นี้คะพี่เมฆมันเปลี่ยนแปลงพี่เมฆไปในทางที่มันดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชีวิตแบบชีวิตนี้ไม่ต้องติดแว่นแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก่อนทำงานต้องใส่แว่นตลอด เวลาฝนตกเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
งาน ถ้าใส่แว่นแล้วโดนน้ำมันก็จะฝ้าไปหมดทำงานไม่ได้
แล้วพี่เมฆทำงานเกี่ยวกับอะไรคะทำไมถึงบอกว่าเวลาฝนตกอ๋อทำงานเกษตร
งานเกษตร ใช่ค่ะทำงานสวน
ค่ะ
ถ้าเอากิ่งไม้อะไรเงี้ย
อืม
เราต้อง
ต้องดูใช่ไหมคะถ้าฝนตกก็คือจบละเรามองไม่เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ จบละมองไม่เห็นละ
ใช่ค่ะแล้วเป็นยังไงต่อคะพี่เมฆ
ตอนนี้ก็ไม่ใส่มันเวลาอากาศครึ้มๆหน่อยเราก็ทำได้ละงานแต่ก่อนไม่ได้เลย
อืม แสงจ้ามากก็ไม่ได้แสงสว่างน้อยก็ไม่ได้โอ้โหเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
1 กล่องพี่เมฆตอนนี้ทานไปกี่กล่องแล้วคะพี่เมฆ
น่าจะสองกล่องนะ
น่าจะ2 กล่องแล้วนะคะซึ่งเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างเลยหลังจากก่อนทานแล้วก็หลังทานก่อนทานเนี่ยสายตาเนี่ยไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ ไม่ดีเลยหลายปีแล้วค่ะเป็นมาหลายปีแล้ว
นะคะ หลายปีเป็นสะสมมาหลายปี
4-5 ปีแล้วมั้ง
โอ้ 4-5 ปีแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็น
นะ อืมใช่ค่ะ
ต้องลองด้วยตัวเองเนาะพี่เมฆเนาะถึงจะได้รู้นะคะและนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์และอีกหนึ่งความประทับใจนะคะจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
Nam Nuea ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามไลฟ์ของ Nam Nuea ค่ะสำหรับวันนี้ Nam Nuea ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ